เหลวไหลๆอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน ในเที่ยวกับสายน้ำครับเจ้าพ่อ จงใจหาญกลับมาเอาชนะอีกหนึ่งเที่ยว นั่นก็ต้องมีการแข่งขันในเที่ยวที่3หรือเที่ยวตัดเชือก ถ้าหัวเรือไม่เสมอกันต้องมีลำหนึ่งลำใดที่ชนะและเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ ออก มาอีกแล้
ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพดูเชื่อเป็นการพายกันศึกภายในหรือว่าเรือท้องถิ่นภายในอำเภอบึงกาฬจังหวัดใหม่จังหวัดที่77ในอนาคตดูที่เจ้าพ่อแก่งอาหงเจ้าพ่อแก่งอาหงล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ใส่เสื้อสีแดงตีแรงแซงนี้ขึ้นมาตีแรงแซงนี้ขึ้นมาเอารู้จักคนต่างพายไม่มีใครยอมใครเจ้าพ่อจงใจหาญเจ้าพ่อจงใจหาญจากบ้านโนนบ้านโนนต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดขึ้นมาดูซิว่าบ้านโนนบ้านนาโนนบ้านนาโนนตำบลบึงกาฬอำเภอบึงกาฬต่างคนต่างพายต่างคนต่างใส่ไม่มีใครยอมใครเป็นศึกสายเลือดเป็นศึกภายในดูซิว่างานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเอาลุยดูซิว่าแกงอาหงแกงหงเจ้าพ่อแกงอาหงได้ร่องน้ำดีร่องน้ำเงินตำราจะตีแรงจะแซงได้ไหมจะแซงได้ไหมตอนนี้เจ้าพ่อจงใจหาญเจ้าพ่อจงใจหาญไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แซงตีแรงแซงมานิดเจ้าพ่อจงใจหาญจะยอมไม่ยอมจะยอมจะยอมจะหมดหรือไม่หมด
ว
ว่าแล้วหมดไม่หมดไม่รู้ต่างคนละซัดกันมาพ่อแม่ให้มาอะไรใส่กันจะมีกันอัดกันมาเต็มลำน้ำบอกว่าป่าปูอยู่ไม่ได้เพราะว่าเจอสีภัยถ้าการกันเจ้าพ่อก็บอกว่าแข่งเอาหงแข่งเอาหงภายแรงแซงดีรอดปลอดภัยต่างคนละซัดมาเอาเลยเว้ยเฮโลตะละมาบอกว่าน้ำของโหตาจับตาจับตาคำเล่นล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าในน้ำของบอกว่าพ่อจงใจหันเจ้าพ่อจงใจหันบอกว่าเจอเจ้าพ่อเจอเจ้าพ่อบอกว่าเจ้าแม่ไม่เกี่ยวเจ้าพ่อจะห้ามมันกับเจ้าพ่อบอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าพ่อบอกว่าจงใจหันภายแรงแซงดีรอดปลอดภัยเมื่อแกงเอาหงบอกว่าหนีได้หนีไปหนีไม่ได้ ก่อนได้อย่าแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้แต่ที่ไม่รู้ตอนนี้ทีมเชียร์ของเจ้าพ่อแก่งอาหงไม่ได้อยู่ในเต็นท์แล้วเว้ยออกไปยืนริมตลิ่งกันหมดแล้วมาดูที่ว่าเที่ยวนี้มีความหมายกันตะกู้ระหว่างเจ้าพ่อแก่งอาหงอาหงกับจงใจหาญถ้าใครชนะเที่ยวนี้ขึ้นไปชิงชนะเลิศแน่นอนแต่ถ้าใครแพ้ก็ตกมาชิงอันดับ3คว้าอันดับ4กันยังไม่รู้ว่าใครจะขึ้นไปชิงชนะเลิศต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดกันมาหัวพายท้ายเปิด3แล้วต่างคนต่างคัดกันตรงดิ่งมาแล้วเว้
ไม่รู้ว่าคัดตรงดิ่งได้เพียงใดจะดิ่งไม่ดิ่งจะตรงไม่ตรงองค์หาตีแหลงแซกี้มาต่างคนต่างใส่เจ้าพ่อเจอเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าเหี่ยวเจ้าแม่ไม่เกี่ยวเจ้าพ่ออย่างเดียวเที่ยวนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดกันไปตีแหลงแซงที่อาหงเจ้าพ่ออาหงจะทันไม่ทันในเมื่ออาหาใจหันตีแรงแซงหนีมาต่างคนต่างใส่มาเต็มเต็มพิกัดอัดกันมาเต็มที่หนีไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใครหัวเรือเริ่มเสมอกัน
ย
100 เมตรสุดท้ายเอาละโว้ยแกเอาหงไล่บทไล่เบียดตีแรงจะแซงจะแซงจะแซงได้ไม่ได้จะพอจงใจหันจะพอจงใจหันหมดแล้วหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ยจะพอแกเอาหงจะแม่เอาหงตีแรงแซงนี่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 
ว้าแล้วอีก20 เมตรสุดท้ายเอาลงกันเอาหงภายแรงแซงนี่ เข้าเส้นชัย
ใช่
แก่งอาหงนะหมดแล้ว
ใช่
แต่จงใจหาญนะหมดยิ่งกว่า
อดปุก ใช่
หงายท้องหงายไส้ไปตามๆกันครับ โอ้โห
มาแล้วครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับเรือยาวใหญ่ประเภทท้องถิ่น
1,200 เมตร
รอบรองชนะเลิศเที่ยวที่3ระหว่างเจ้าพ่อจงใจหาญกับเจ้าพ่อแก่งอาหงเรือชนะได้แก่ เรือเจ้าพ่อแก่งอาหงร่องน้ำสีน้ำเงิน
ครับกับผลการตัดสินอย่างเป็นการครับเจ้าพ่อแก่งอาหง ร่องน้ำน้ำเงินครับก็ชนะไปในเที่ยวที่3ก็จะขึ้นไปชิงชนะเลิศกับพระยาคำแสน ส่วนเจ้าพ่อจงใจหาญนั้นก็จะไปชิงอันดับ3กับวอเพชรนารินในเรือยาว55ประเภทท้องถิ่นครับ